ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกะเอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้มาเปิดกล้องอยู่หนองพุงมัน ตำบลกุดเรือนะครับ เราอยู่ตำบลกุดเรือ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเบิ่งหนองจักหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือหนองพุงมันนะครับ มื้อนี้พากันมาตั้งเครื่องอัดเพลงนะครับ เปิดเพลงทั้งครูบาอาจารย์หลายๆ คนนะครับ นักร้องหลายๆ คนที่จะมาร้องเพลงให้ท่านฟังในวันนี้ มื้อนี้มาคล้ายๆ กับว่ามาถ่ายมิวสิกนี่แหละท่านผู้ชม อยู่หนองพุงมัน เพราะว่าวิววัด วิวทิวทัศน์งามนะครับ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาชม เป็นตาดู ก็เลย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิทดสอบเสียงอยู่ทางคูหนองเนาะ ก็เลยมาถ่ายเปิดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันจักหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังวอร์มเสียงอยู่ทางนั้นนะครับ กำลังวอร์มเสียง เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งจักเพลงหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งจักเพลงหนึ่ง มันมีบันไดลง สถานที่หม่องนี้ท่านผู้ชม <coughs> ขออนุญาตบาดคำขออภัยครับ อันสถานที่หม่องนี้เป็นสถานที่เอิ้นว่าหนองพุงมันนะครับ มีเนื้อที่หลายไร่นะท่านผู้ชมนะครับ ผู้บางคนก็อาจจะไม่เคยมานะครับ บางคนก็อาจจะไม่เคยมา แต่บางคนถ้าอยู่เป็นคนในพื้นที่ก็สิฮู้จักได้นี่เนาะ ก็สิฮู้ว่าหม่องนี่มันเป็นตาเบิ่ง เป็นตาชม มันเป็นตาหลิ้น เป็นตา นี่คือ อันนี้เป็นป้ายนะ เพิ่นเห็นบ่เนาะ องค์การบริหารส่วนตำบล อันตอนนั้นเพิ่นอันนั้นนะท่านผู้ชม เพิ่นจัดงานลอยกระทง เพิ่นมาพากันมาอันนี้อยู่นี่นะครับ มาปล่อยกระทง มาลอยกระทงอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนักร้อง พาท่านผู้ชมไปเบิ่งนักร้อง นักดนตรีนะครับ ไปดูนักร้องนักดนตรีกำลังเริ่มเทสเสียงอยู่ ยังบ่ทันได้เอาจริงท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันจริงๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ มาดูกันครับท่านผู้ชม
ไปงานใด ไปกับของตาแหล่บ้านนา ได้ฟังเพลงตาอยากจะมาเห็น อยากสัมผัสตัวเป็นๆ น้องนาเย็นคืองามแต่ว่า ให้ฮู้จักแน่ว่าสาวแหล่บ้านนา ให้ฮู้จักแน่ว่าสาวแหล่บ้านนา เดี๋ยวนี้อยู่ไสแล้วนะ กันดาน้องนางเอาผัว ตามหาจนทั่วเขตแคว้นคำมูล บ่เห็นเนื้อนวลคนดังเขาลือกันทั่ว แหล่เอ๋ยน้องหล่าเจ้าอยู่ไส เด้อตุนหัว แหล่เอ๋ยน้องหล่าเจ้าอยู่ไส เด้อตุนหัว ออกมาปรากฏตัว ได้เห็นตุนหัว เด้อคำแพง จึงได้มาตามหา ไปยอดที่แพรอยากพบคนชื่อแหล่ที่งามแท้บ่นาง อยากมาฝากใจเอาไว้กับน้องกานดา อยากมาฝากใจเอาไว้กับน้องกานดา หากบุญอ้ายนำพา อ้ายอยากมาเป็นแฟนเด้อแหล่ ตามหาสาวแหล่ สาวแหล่อยู่ไส เอายอดวิวมาให้เด้อ ตามหาจนทั่วเขตแคว้นคำมูล บ่เห็นเนื้อนวลคนดังเขาลือกันทั่ว แหล่เอ๋ยน้องหล่าเจ้าอยู่ไสกะเด้อตุนหัว แหล่เอ๋ยน้องหล่าเจ้าอยู่ไสกะเด้อตุนหัว เดินออกมาปรากฏตัว เห็นตุนหัว กะเด้อคำแพง จึงได้มาตามหา ยอดที่แพรอยากพบคนชื่อแหล่ที่งามแท้ นอว่า อยากมาฝากใจเอาไว้กับน้องกานดา อยากมาฝากใจเอาไว้กับน้องกานดา หากบุญอ้ายนำพา อ้ายอยากมาเป็นแฟนเด้อแหล่ ครับ แนะนำอีกผลงานตอนหนึ่งครับ ล่าสาวหนองคายครับผม แถวริมหนองพุงมัน หมู่หนองคายแสนเสียดายต้องขออำลา จากคนหาเมืองหนองคายริมฝั่งแม่โขง สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไหลลงเพราะฝั่งสวนยา บุญน้อยเหลือ เจ้าไม่เชื่อน้ำคำ คนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้เข้าสู่ประตูวิวาห์ บัดนี้กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำพร้าว เอาพี่หาลามีสาทนที ไปดีเถอะน้อง เดี๋ยวฟังอย่าพา ให้เห็นเพิ่นเปิดโปรระแป้น มาแล้วเสียงเพิ่นเปิดไว้ตาเจ้า เรื่องความเก่ากาฬสินธุ์ลำปาว ลำปาวมาปวดราวแล้วที มาเนาะค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นขังสังลา ลาลาลา ลาแล้วโอลา คนเคยรักกันเคยจำนั้น ยังออดอ้อนหู ระบายความทุกข์กับเรา เคยหอมแก้มกับเรา บัดนี้สู่อกเขาหัวใจเรายอมหมดสู ริมฝั่งโขงตอนนั้นของเราอยู่ เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยาง โอ้ยได้ล่ะ คนงามผัวพี่ ผัวพี่ละกอดน้องไทยบอล แกนเก่าแกก่อนละคำเบาอีกอย คำน้อยออดออดออดโต มันหัวใจดอกเจ้าคิดถึงหรือไม่ วันนี้ไกลเส้นสายทะเล กับมันเกี่ยวไกลประเทศฝรั่ง ฟังอดีตที่ไว้ละคือรามดังฝัน แต่พันธเตือนกันลำลา ต่อไปนี้นาเหมือนดังฟ้าที่สาดดวงดาว หอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่า ถึงอยู่ยิ่งปวดร้าว สาวน้องคายใจดำ หันท้ายรถให้กับสารากลาง ฟ้าร้องคราง ผมกระจกพรำพรำ ถิ่นนี้ได้มาอยู่เป็นประจำ วันนี้มาดอกตั้งโบกมือสั่งฝั่งโขงสวนยาง น้ำฝนมาไหลอันนา น้ำฝนมาไหลอันนา แค่น้ำตาของอ้ายละเจิง น้ำฝนละสายฝนมืดครึ้ม ให้อายแห่งกัน โบกมือส่งลาสาวหนองคาย ฮักจะตายเจ้าจังถิ่มพี่ได้ มันแสนเสียใจแท้เด้น้อง